วันนี้พาคุณแม่ออกไปหากระแต๋วกินค่ะ บังเอิญขับรถผ่านร้านนี้เบรกล้อลากเลยค่ะ พี่เทรลเลอร์ข้างหลังตะโกนเรียกแม่มาแต่ไกลเลยจ้า ไม่รู้มาแอบเปิดร้านตั้งแต่เมื่อไหร่ ขับรถผ่านมาไม่เคยเห็นมี เชฟกระทะหลุดอยากยกร่มกลับบ้านเอาจริงๆ น่ารักอะ บรรยากาศในร้านน่านั่งมากเลยค่ะ ด้านหน้าเป็นร้านกาแฟด้วยค่ะ เชฟกระทะหลุดหาประตูทางเข้าไม่เจอแล้วหนึ่ง
ฮะ
จะมากินก๋วยเตี๋ยวเจอร้านกาแฟเฉย ไหนล่ะทางเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวของเชฟกระทะหลุด ร้านนี้มีข้าวต้มเป็ดด้วยอ่ะ เชฟกระทะหลุดเพิ่งเคยเห็น
มีอะไรอ่ะข้าวต้มเป็ด ข้าวแห้งเป็ดด้วย เอาละเขาเข้าทางไหน เข้าทางนี้ ไม่รู้ นี่ร้านกาแฟ เอาแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเข้าทางไหนอ่ะ
เขามีเมนูอาหารให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ เชฟกระทะหลุดสั่งเส้นเล็กขาหมูค่ะ ส่วนคุณแม่ก็สั่งเล็กเป็ดไปตามระเบียบ ว่างจัดแอบหยอกคุณแม่ไปหนึ่งกลุ่ม
โบกมือให้กล้องหน่อยสิ
มาแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดของคุณแม่ ให้เนื้อเยอะน่าทานเชียวค่ะเพื่อนๆ น่ากินอ่ะ ส่วนอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวขาหมูของเชฟกระทะหลุดค่ะ เพื่อนๆดูความมันดิ ขาหมูนุ่มๆ แค่มองก็ยั่วแล้วอะ อันนี้ให้ดูอย่างเดียวนะคะ ชื่นใจไหมคะ
เดี๋ยวก็สำลักอีก
แม่ชิมหน่อยสิอร่อยเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อนๆดูดิ ดูเป็ดของแม่ดิ ดูขาดิ โอ้โห มาเป็นน่องจ้ะ อร่อยไหม
เออ ถ่ายอะไร น่ากิน
<laughs> เอากำลังสด
ไม่เอา
เอาอิ่มเลยทีนี้